มันจะมีช่วงหนึ่งที่เราดาวมากเลยเราดาวแบบเราคิดจะฆ่าตัวตายอย่างเดียวเลย คือผมต้องสู้กับสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นแต่ผมมองเห็นเขา และเรารู้ว่าฐานะเรากับเขาเนี่ยมันเป็นอะไร ก็คือเรื่องแม่นาคพระโขนง
ถึงขั้นจะหย่ากันเลยอะค่ะ
นาค กูเป็นคนมึงเป็นผีคนกับผีอยู่ด้วยกันไม่ได้นาค พี่เกิดเป็นคนแล้วนะ คนกับผีอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ นาคปล่อยพี่ไปเถอะ บางทีเรารู้สึกน้อยใจเขาอย่างเช่นผมบอกว่าฟ้า ช่วงนี้พี่เจอ ผีตัวนี้นะด้วยอารมณ์เขาเนี่ย ผมบอกฟ้าอย่าพึ่งหาเรื่องอย่าพึ่งทำให้พี่โกรธอย่าทำให้พี่เครียดเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแต่บางทีอ่ะด้วยความใจร้อนของเขาอ่ะ นั่นคือสิ่งที่เราน้อยใจผมพยายามพูดทั้งหมด ว่า ก่อนมาเป็นหมอปลาเราเจออะไรบ้างอย่างน้อยวันใดวันหนึ่งอ่ะ ฉันเป็นอะไรไปเนี่ยให้รู้ว่ามันเกิดจากฝีมือ มึง ทั้งที่มึงไม่ใช่คนมึงคือผีมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราดาวมากเลยเราดาวแบบเราคิดจะฆ่าตัวตายอย่างเดียวเลย คือผมต้องสู้กับสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นแต่ผมมองเห็นเขา และเรารู้ว่าฐานะเรากับเขาเนี่ยมันเป็นอะไร ก็คือเรื่อง แม่นาคพระโขนงซึ่งเนี่ยผมเคยเล่าในรายการและไอตอนที่ผมเล่าเนี่ย มันเพิ่งเกิดเหตุการณ์ ใหม่ๆกับครอบครัวผมเลยแล้วเชื่อไหมว่าผมเจอเขาครั้งสุดท้ายกับครั้งที่หกเนี่ย ผมคิดจะฆ่าตัวตายอย่างเดียวเลย แล้วเขาก็จะยั่ว
ไม่ใช่ยั่วคือเราไม่มีความรู้เรื่องเหนือธรรมชาติแบบเอ๊ะแล้วทำไมพี่ต้องห้ามหนูคุยคนนี้แล้วถ้าเกิดหนูทุกข์ใจอ่ะหนูจะคุยกับใครได้ในเมื่อพี่บอกว่าอย่าเพิ่งคุยกับพี่อย่าเพิ่งคุยกับพี่แล้วหนูจะไปคุยกับใครอ่ะ
จนมันหนักเข้า ถึงขั้นจะเลิกกันเลยนะ ผมก็บอกว่าฟ้า นอนลง ผมก็บอกว่าคืนนี้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมนับถือหรือไม่นับถือก็ดี ช่วยมาบอกให้ด้วยว่า เขาคือใคร เขาจะได้มีสติมากขึ้น จนเขาก็ได้เห็นว่าเขาเป็นใครและเขาก็เริ่มมีสติ
แรกๆคิดว่าแกล้งเอาตรงๆเลยนะคะแต่ตอนหลังอ่ะเฮ้ยเขาเจอแล้วเขาแบบมันใช่อ่ะแล้วเราเคยลบหลู่พอการที่ลบหลู่ของเราเนี่ยเราโดนเองด้วยไงอยู่ๆแบบเฮ้ยแล้วทำไมถึงมาเกิดกับหนูแบบถ้าเป็นอย่างเงี้ยเคยคิดจะหนีแล้วจะเลิกเลยบอกอย่าเอาผีมาใกล้หนูในความรู้สึกคือเราไม่ชอบเรื่องพวกนี้ไง มันก็ไม่เชิงไม่ชอบแต่ว่ามันคือได้หัวหมอผีแล้วอะแต่พอมาเกิดกับตัวเองแบบเจอหลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์จนแบบ ก็เริ่มแล้วตอนเนี้ย หลายๆเรื่องก็คือต้องไปตามเขาที่ฟังแต่บางทีมุมหนึ่งซึ่งเราก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ยังมีความรู้สึกอะยังเสียใจร้องไห้เป็นก็ยังแบบว่าอยากจะหาที่คุยที่ปรึกษาได้แต่นี้เขาหลุดไปแบบอยู่กับอีกโลกหนึ่งซึ่งเป็นงั้นเราก็คุยไม่ได้ไง
คือบอกกันว่าตอนอายุประมาณ20 กว่าๆเนี่ยตอนที่เรารู้เป็นหมอเนี่ย มันลักษณะความฝันแต่มันไม่ใช่ฝันแต่เรารู้สึกทุกอย่างเราคุยกับเขาได้ ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เขาคือใครคือผมเนี่ยวิ่งหนีผู้หญิงคนหนึ่งพอวิ่งหนีปั๊บเนี่ยผมทำท่าจะ วิ่งหนีเขาไม่ได้เขาจะถือมีดเล่มแหลมจะแทงผม ผมก็เจอสมเด็จพระจารย์โตท่านมายืนฝาง แล้วท่านก็ชี้ผู้หญิงนี้ว่าคุณมาทำอะไรกับเขาเขาเป็นคนแล้ว ผู้หญิงคนนี้ก็ชี้หน้าผมว่า ผู้ชายคนนี้ทำหนูไว้เยอะ ทีนี้สมเด็จพระจารย์โตท่านก็บอกว่า ก็เขาไปเกิดแล้วอ่ะ คุณจะเอาอะไรกับเขานั่นคือครั้งที่หนึ่ง แล้วผ่านมาประมาณสัก2 ปี ก็เจอผู้หญิงคนนี้อีกแทงเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ไม่พูด ผมก็วิ่งขึ้นต้นไม้ สมเด็จพระจารย์โตท่านก็มายืนฝางต่อท่านก็ชี้ว่านี่ครั้งที่สองเลยนะ จนเจอเขาครั้งที่สามถึงรู้ว่าเขาคือแม่นาคพระโขนงตอนนั้นผมบอกก่อนว่าผมยังไม่มีครอบครัวในความรู้สึกผมเข้าไปในบ้านทรงไทยหลังเก่าๆขึ้นไปบนชั้นสองแล้วก็ถีบประตูที่มันจะเข้าเป็นประตูเล็กก่อนพอถีบประตูพังปั๊บเขาอยู่ตรงยุดระเบียงเขาก็อุ้มลูกอยู่ผมก็ชี้หน้าด่าเขาว่า หน้า กูเป็นคนมึงเป็นผีคนกับผีอยู่ด้วยกันไม่ได้เขาก็วางลูกลงเข้ามากอดขาผมผมก็มือเสยหน้าเขาเนี้ย ก็บอกเขาว่าหน้า พี่เกิดเป็นคนแล้วนะ คนกับผีอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ หน้าปล่อยพี่ไปเถอะ ต่างเขาก็คือต่างร้องไห้นั่นคือครั้งที่สาม หลังจากนั้นเราก็ไปขอขมาเขาที่วัดมหาบุตร แล้วก็มาเจอครั้งที่สี่ ก็มาชี้หน้าผม กูไม่ปล่อยมึงนั่นคือครั้งที่สี่ แต่ไอตอนระยะครั้งที่สี่เนี่ย ผมก็เป็นหมอแล้วฮะ ผมก็ช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งจนเขาหาย และผู้หญิงคนนี้มาบอกรักผม เชื่อไหมวันที่ผู้หญิงคนนี้มาบอกรักผมปั๊บ เขากำลังเอาชีวิตเขาเนี่ยมาแลกเลย ผมเชื่อว่านาคไปเหยียบเอาเขาตาย เพราะมันมีเหตุการณ์แบบนี้พอผู้หญิงคนนี้มาบอกรักผมปั๊บผมก็บอกว่าพี่ ต่อให้พี่กำลังจะตายอ่ะ และผมไปกอดพี่พี่ฟื้นอ่ะผมยอมให้พี่ตายผมไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมผู้หญิงคนนี้ก็กลับบ้าน ผมโกรธมาก ผมก็มีโอกาสเดินทางไป ทางภาคใต้น่าจะไปสุราษฎร์ 2-3 วันเพื่อนผู้หญิงคนนี้ที่บอกรักผมก็โทรหาผมบอกว่าหมอช่วยมาดูพี่คนนี้หน่อยเถอะ เขาเห็นผู้หญิงผมยาวมาเหยียบหน้าอกเขาอยู่ เราก็นึกในใจมึงอยากเจอกูเราไม่เคยคิดถึงเรื่องแม่นาคเลยนะ ก็มึงเพิ่งบอกรักกูบอกเออพี่เดี๋ยวกลับไป เดี๋ยวดูให้ อีก2 วันผู้หญิงคนนี้โทรอีก หมอเขาไม่ไหวเลยนะ ผู้หญิงคนนี้มันไม่ยอมปล่อย บอกเออพี่เดี๋ยวกลับเพชรบุรีดูให้ จนผู้หญิงเนี้ยช็อกเข้าโรงพยาบาลเขาก็นอนอยู่ห้อง ICU หลับตาผมก็มือไปจับเขาบอกพี่หายไวๆนะจนกลับมาได้3 วันมานอนที่บ้านได้3 วันประมาณตี 4ผมฝันว่าผมไปเยี่ยมผู้หญิงคนนี้เขาอยู่ห้อง ICU เนี่ยผมก็มือไปจับเขาพอจับเขาปั๊บเขาลืมตาขึ้นมา แล้วเขาก็กำมือผมไว้เขาบอกว่า กูคืออีหน้า กูไม่ใช่อีกคนนี้ ในความรู้สึกเราก็สะบัดมือแล้วก็ตกใจตื่น พอตกใจตื่นปั๊บผมก็นอนต่อ มีเสียงโทรศัพท์โทรเข้ามาเพื่อนก็โทรเข้ามาว่าหมอ พี่คนนี้เขาตายแล้วนะเอ้า ก็กูเพิ่งฝันอยู่เมื่อกี้เนี่ย ผมก็นอนต่อฮะ พอนอนต่อปั๊บผมก็ฝันว่าผมไป วัดไปรดน้ำศพเขา ผมรดคนสุดท้ายพอรดเสร็จปั๊บเขาก็ลืมตามอีกแล้วเขาก็ฟ้าผมไปกอดแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งช่วยดึงไว้ มึงขนาดนี้เลยเหรอ จนผู้หญิงเนี่ยตายเผาเสร็จเรียบร้อยก็ตายไปแล้วตามที่บอกจนมาครั้งที่5เมื่อ8 ปีที่แล้ว แม่นาคมาหาผมอีก บอกผมว่าปล่อยผมแล้ว ผมก็ถามว่าเอ้าทำไมปล่อยผมง่ายจริงเขาบอกว่าถ้าเอาผมไปไม่มีใครช่วยคน พอแม่นาคปล่อยผมปั๊บผมก็เจอเมีย ก็อยู่กันมา8 ปี จนเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมา วันเกิดผม ผ่านวันเกิดมาได้ประมาณสัก10 วัน ผมไปนครปฐม เขามายืนอยู่ตรงขอบหน้าต่าง แต่ในการยืนเขาเนี่ย เรารู้สึกโกรธเขามากแต่เขาไม่พูดนะครั้งที่6ครั้งที่5เขาพูดว่าเขาปล่อยผมและครั้งที่6เขาไม่พูดเขายืนตรงขอบหน้าต่างแต่ผมพูดแทนผมบอกว่าถ้ายังวุ่นวายกับครอบครัวพี่แบบนี้ พี่ผูกนะ ไอ้คำว่าผูกเลยที่เนี้ย เราไม่รู้ว่าเราไปผูกวิญญาณแม่นาคหรือตัวผมอะ ตายเราไม่รู้ พอเรามีสติปั๊บเราก็เล่าให้เขาฟังช่วงเดือนมีนา ฟ้าพี่เจอหน้าอีกแล้วนะ เดือนเมษาทะเลาะกันหนักมากจนหมกผมไม่ไหวก็บอกสิ่งที่เรานับถือและไม่นับถือช่วยบอกเขาว่าเขาเป็นอะไร เราถึงได้รู้แล้วก็แก้ไขตามสเต็ปนั้นมา
ถึงขั้นจะหย่ากันเลยอะค่ะ
พอผมมานึกอีกทีหนึ่งผมอยู่กับเขาได้ไม่ถึงเดือนผม เคยผูกคอตาย ต่อหน้าเขา
ก็ตอนนั้นที่คิดว่าเขาอยู่ดีทำไมเราถึง มาเห็นผีบ้างแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมาจับมาอะไรเงี้ยคือไม่คิดไปเองเปล่าหรือว่าเขาอะทำอะไรใส่เราเราก็คือคนชอบพูดว่าหนูโดนของหรือโดนตัวเองอะโดนของหรือเปล่าโดนของหรือเปล่าจนเราคิดจนแบบมันไม่ไหวละคือ ไม่อยู่อะกะจะไปเพราะถ้าไปเขาก็จะตาย
คอตายต่อหน้าเขาแล้วเขาก็ตัดเชือก
ข้าวของในห้องพังเลยอะ
แล้วก็มันเหมือนเราช็อกไปแล้วเราฟื้นแต่คำที่เราว่าเราจะผูกอ่ะผมไม่รู้ว่าผมไป
มัน
ตายหรือผูกวิญญาณแม่นาคอันนี้ผมไม่รู้มันพูดว่าไม่งั้นพี่ผูกนะ แต่รู้ว่าเขาจะต้องการอะไรเราอีกอ่ะก็เจอกับครั้งที่6เมื่อเดือนมีนาจนมาถึงทุกวันนี้
ไม่เจออีกแล้วใช่ไหม
เราไม่รู้ถ้าเจอเขาพูดไม่น่ากลัว แต่ถ้าเจอเขาไม่พูดน่ากลัว แต่ความรู้สึกเราจะรู้ เนี่ย ผมเจอทั้งผีเจอทั้งมนุษย์ แล้วก็บอกว่าพี่ ไม่รู้ว่ามันจะเจอยังไงอีกแต่อยากให้เขาเนี่ยเข้าใจเราเราพูดอะไรไปเนี่ย เขาเรียกว่าต้องฟังเรามั่งบางทีมันไม่ฟังมันแค่อารมณ์แค่แป๊บเดียวเนี่ยมันจะทำให้ เราผูก ตัวเองหรือว่าผูกไม่น่าเราก็ไม่รู้ฮะ